ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับต้นองุ่นนะครับที่ปลูกไว้ริมรั้วนะครับ มีอยู่ 6-7 ต้นนะครับ มาอัปเดต ตอนนี้แดดร้อนมากนะครับ4 โมงเย็น ก็ยังร้อนอยู่นะครับ แต่ นะครับองุ่นของผมนะครับยังสดชื่นอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับต้น S48 ตัวนี้นะครับ ที่ผมเด็ดยอดไปนะครับ ก็เริ่มสร้างนะครับกิ่งอาร์มแล้วนะครับ นี่ครับเด็ดตรงนี้กิ่งอาร์มก็จะออกนะครับ เริ่มเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอาร์มขึ้นมาแล้วนะครับ นี่กิ่งอาร์มเข้าไปนะครับ กิ่งอาร์มเข้าไป เลี้ยงเข้าไปนะครับ ก็ เริ่มนะครับ เริ่มให้ตรงนี้เริ่มเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อจะ เป็นกิ่ง เคนนะครับ เพื่อจะกิ่งเคนจะเลี้ยงกิ่งเคนตาม แนวนี้นะครับ นี่แนวนี้นะครับ แนวนี้ออกไปนะครับ ยาวขึ้นมาเป็น หลังคานะครับ เป็นนี่ข้างบนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ผม ก็จะทำเป็นซุ้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต่อไปองุ่นก็จะย้อยลงมาย้อยลงมาตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ ตรงนี้ก็เริ่มนะครับ ผมเด็ดตัวนี้เพื่อให้เขาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงต้นเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ไม่เอาก็ เด็ดออก นี่ครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับผม ส่วนปุ๋ยนะครับ ผมใส่ปุ๋ยคอกรอบๆนะครับ เติมใส่แล้วนะครับผม